สุดยอด ติดแล้วครับ นี่น่าจะไซส์ โลได้ ไหม สุดยอดครับผมวันนี้ ติดแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายกล้องไว้ โหคันอ่อนมากครับ เล่นกับมันกันครับผม สุดยอดมากครับตัวนี้ โอ้ไซส์สวยครับ แรงดีมากครับ สุดยอด โอ้โห ไซส์โคตรใหญ่ อย่าไปนั่น เดี๋ยว ได้แล้วครับผม แม่ติดตรงนี้พอดีเลย โอ้ติดเต็มเงี้ยงเลย ก่อนจะเอาได้ ลำบากครับผม ทอฟฟี่ครับผม2 โล ว้า นี่ครับเห็นไหมครับ สุดยอด สุดยอดมากครับ คิดว่าคันเล็กๆจะเอาไม่อยู่ แม่งที่ไหนได้เอาอยู่ โอ้โหย มันโคตรใหญ่ ตัวเบิ่มเลย โอ้โหทอฟฟี่ลืมเอามือถือมา ว้าไซส์ใหญ่เว้ย แต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองแต้มสองไม่รู้กี่โอ้ยหลุด ได้ไงวะ โอ้มันโคตร